ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับวันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพุธที่ 5 มกราคม พศ 2565 นะ เมื่อวานไม่ใช่วันที่5นะวันอังคารวันที่4นะซ้อมไว้เมื่อวานซ้อมไว้ แต่วันนี้วันที่ 5 จริงๆ 5 ทั้งวัน แล้วก็เมื่อวานนะครับก็จะมีสายเข้าหลายสาย ลืมโทรกลับมาใครโชว์เบอร์มาใหม่เด้อ <laughs> แล้วก็ฝากถึง FC บ้านกรวดนะครับเมื่อวานช่วงชุลมุนเนาะ <laughs> จองแล้วลืมขอเบอร์โทรนะครับใครที่มาจองเมื่อวานนี้ เปิดดูในใบจองนิดนึงไม่เห็นเบอร์โทรตัวเองโทรกลับมาบอกเบอร์โทรนิดนึง <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูรถ1คันนะครับที่จะปล่อยในวันนี้เป็นของพี่เน็กนั่นเองเป็นรุ่นไหนกันก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวไปดูกันแล้วเมื่อวานเด้อ ที่ทำคลิปเกี่ยวกับไอ้ตัวไอน้ำมันที่มันพุ่งออกมานะตัวนั้นนะครับเป็นของลูกค้าเรานี่แหละที่ใช้ Isuzu นี่แหละอย่างที่พี่ต่ายแจ้งไปนะครับเขาให้ทำให้ดูว่าเป็นเหมือนของเขาไหมอะไรเงี้ยเพื่อความสบายใจเราก็ทำให้ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อนนะครับคลิปของเพื่อนไม่เกี่ยวกับเราเราไม่พาดพิงเขานะ <laughs> อันนี้เป็นของเราเองนะบอกไว้ก่อนไปดูรถกัน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ลานจอดรถใหม่นะเรียกว่าโรงสิเขามีหลังคาด้วย <laughs> โรงจอดรถใหม่นะก็เรียกได้ว่าสถานการณ์อัปเดตนะปัจจุบันรอมแหลมนะครับไม่มีรถมาเพิ่มแล้วก็ไม่มีเทรลเลอร์มาเพิ่มมีไม่กี่คันเองให้ดูนะครับเดือนนี้ได้รถน้อยกว่าเดือนที่แล้วอีกก็ถือว่าเป็นข่าวดีกันไปเซลล์จะได้พักนะ <laughs> พักยาวเลยแหละแกเอ้ยอ่ะมาดูกันนะครับเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้แล้วก็เป็นรถที่ทาง Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองจะทำการปล่อยเขากลับบ้านนะครับกลับไปสู่อ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองจ่ายเงินตัดขายตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่ารับรถในเดือนนี้ซึ่ง รุ่นนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มียอดจองเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นขาวมุกหรือว่าจะเป็นสีเทาแรมโบใหม่โดยเฉพาะขาวมุกเนี่ยเช็คล่าสุดนะครับจองไปเป็นคิวที่ 80 แล้วนั่นเองส่วนเจ้าเทาแรมโบก็ใช่ย่อยเฉลยกันก่อนละกันเจ้าคันนี้นะจะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z เกียร์ธรรมดาสีเทาแรมโบหรือว่าเทาโอเพกราคาของคันนี้นะครับจะอยู่ 892,000 บาทถูกปรับขึ้นมาจากเจน 2021 มา 10,000 บาทนั่นเองนะแล้วทีนี้มันปรับขึ้นมา 10,000 บาทมันได้อะไรกันมาบ้างล่ะครับพี่ต่ายอันดับแรกนะครับก็ได้ฟิล์มบานหน้ามาเลยไม่ใช่ฟิล์มบานหน้าเนี่ย <laughs> เขาแถมให้นะครับอันดับแรกนะเจ้าคันนี้นะจะมาพร้อมกับเจ้าตัวสีเทาใหม่ซึ่งเป็นสีเทาแรมโบลูกค้าให้การตอบรับเยอะมากๆนะครับในส่วนของ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED นั่นเองโดยนะครับเจ้าไฟตัวนี้ชุดไฟตัวนี้ราคาค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะแต่ว่าความคุ้มค่าเนี่ยมันมีมากๆเลยเพราะว่ามันจะมีเจ้าตัวเลนส์โปรเจคเตอร์เห็นไหมที่มันนูนๆเนี่ยเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับมันทำหน้าที่ในการ บังคับให้แสงที่เป็นหลอด LED อยู่ภายในหลอดนะครับเป็นเส้นตรงแล้วก็สามารถปรับระดับได้อีก4ระดับมันจึงทำให้ไม่รบกวนสายตาของคนอื่นถึงว่า ความสว่างมันจะสูงก็เถอะเจ้าตัวไฟ daylight มีมาให้ไฟ daylight มีประโยชน์มากๆนะครับในสถานการณ์ที่โพล้เพล้แบบนี้นะครับเจ้าตัวไฟ daylight มันจะทำให้คนอื่นเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับ ที่มาใหม่ใน gen 2022 เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขามีเจ้าตัวเบ้าไฟตัดหมอกมาให้นะครับที่จะเป็นสีเทาแบบนี้โดยปกติมันจะเป็นสีดำแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านบนไฟเลี้ยวนี่สวยหรูหราน่าใช้มากๆนะครับเพราะฉะนั้นใช้ไปเถอะไม่เสียหายอะไรไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับมันยังมีความจำเป็นอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนะครับเราสามารถเปิดเขาเพื่อช่วยเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีในการขับขี่ได้แต่ว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเหล่านี้เราก็ไม่ต้องเปิดนะครับขับไปดีๆเปิดเฉพาะไฟหน้าก็พอชุดสเกิร์ตไม่มีมาให้แต่ว่าเขาสามารถติดตั้งของเจ้าตัว X Series ได้ป้ายแดงก็ไม่มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าที่ออกรถช่วงนี้ด้วยรถขาดป้ายแดงขาดแหมอะไรจะปานนั้นตัวกระจังหน้าของเขานะมันจะเป็นกระจังหน้าตัวใหม่ 2022 มีเขี้ยวเหมือนกันแต่ว่าเขี้ยวเขาสั้นลงนะครับมีเสน่ห์มากขึ้นนั่นเองแต่ คงความหรูหราไว้ด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมแล้วก็สีเทามันเป็นสี two-tone นั่นแหละถ้าพูดกันง่ายๆด้านบนจะเป็นสีเทาด้านล่างมันจะเป็นโครเมียมด้านข้างนะครับมันก็จะมีการเคลือบเคฟล่ามาให้อารมณ์ที่สปอร์ตอย่างยิ่งเลยตะแกรงนะครับเขาก็จะเป็นแนวนอนแบบนี้อันนี้ก็เดี๋ยวเขามีการมาเช็ดทำความสะอาดนะครับโลโก้ของ Isuzu ยังมีขนาดใหญ่นะครับคงไว้ซึ่งความหรูหราตามฉบับของเราชาว Isuzu นั่นเองแหมเรียกได้ว่าภูมิใจกันมากๆเลยทีเดียวอ้าวด้านหน้าผ่านไปนะครับอะไรจะปานนั้นอุ้ยรีวิวมันจริงๆวันนี้มาถึงเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับด้วยความที่ไอ้เจ้าเทา แลมโบคันนี้มันถูกจัดอยู่ในตระกูลตัวท็อปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องฟังก์ชันความปลอดภัยของมันเนี่ย เอาไปเลยระบบช่วยควบคุมการทรงตัวอันนี้มันทำให้เราควบคุมเขาเรียกว่าการทรงตัวได้ง่ายขึ้นเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเดี๋ยวระบบมันจะประมวลผลของมันเองแต่ว่าคงจะไม่มีโอกาสได้ทำให้ดูหรอกนะเพราะว่า มันเป็นตัวช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุนะเพราะฉะนั้นฉุกเฉินจริงๆค่อยใช้นะครับออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันแล้วก็เขาเรียกว่า เข็มขัดนิรภัย 3.5 ที่นั่ง แล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้ ที่นี้นะครับด้านข้างเราก็เห็นกันแล้วแหละว่าโอ้โหมันมาพร้อมกับเจ้าตัว Max Line Sport ใหม่บันไดข้างก็มีมือจับมันก็จะเป็นแบบโครเมียมนะโอ้โหมันหรูหราจริงๆเลยเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันว่าเจ้าตัว Max ของเขามันจะเป็นแบบไหนกันแน่ใช่ Max ตัวเดียวกับ LDA หรือไม่นะครับเพราะว่าบางท่านก็ยังไม่ได้เห็นรถตัวจริงกันเลยก็เห็นมันเป็นสีบรอนซ์เหมือนกันดูแต่ในคลิปเอาจริงๆแล้วนะครับมันไม่ใช่แม็กตัวเดียวกับเจ้าตัว LDA มันแค่สีเดียวกันซื่อๆนะแต่มันก็สนมมากๆ <laughs> อันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว แม็กตัว Y ลายสปอร์ตใหม่นะครับหลายๆท่านก็อาจจะเรียกว่าเฮ้ยมันเป็นเจ้าตัวลายก้างปลาจะก้างอะไรก็ช่างเถอะพี่ต่ายก็ว่ามันสวยดีนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินแม็กแท้ของ Isuzu มาพร้อมกับเจ้าตัวน็อตล้อ6ตัวนะครับมีความแข็งแรงทนทานเป็นอย่างยิ่งและเราเห็นเป็นจานๆอยู่ด้านในมันไม่ใช่จานใส่ข้าวแต่มันเป็นจานเบรกนะครับเจ้าตัวแฟตคันนี้มาพร้อมกับจานเบรกขนาดใหญ่พร้อมกับคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่นะที่อยู่ตรงนี้นี่มันจึงทำให้ช่วยหยุดรถได้อย่างมั่นใจนั่นเองส่วนยางที่มีมาให้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกรดพรีเมียมมากๆเป็นเจ้ายาง Bridgestone นะครับเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น 265 60 18 นั่นเองแล้วก็เป็นลาย HT นะโอ้โหสุดยอดจริงๆเป็นเรเดียนไม่มียางในระบบกันสะเทือนนะครับที่เห็นเป็นดำๆตรงนั้นมันก็จะเป็นเจ้า coil spring นะพูดง่ายๆมันก็เป็นระบบกันสะเทือนเหมือนรถเก๋งด้านหน้าเป็น coil spring นะครับนี่ตัวนี้นะครับมันจะมีเชสซีขนาดใหญ่ด้วยซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นมากๆสำหรับรถปิกอัพอย่างเรานะครับในเรื่องของเชสซีมันมีผลในเรื่องของความแข็งแรงทนทานด้วยเจ้าตัวบันไดข้างเนี่ยจะมาในแบบสี two-tone นะครับด้านบนเป็นสีดำเห็นไหมด้านล่างมันก็จะเป็นสีบรอนซ์ต่อให้ตัวรถเป็นสีไหนบันไดข้างมันบอกฉันก็จะเป็นสีนี้แหละใครจะทำไมไม่มีใครทำไมหรอก <laughs> เพราะว่าไอ้ตัวนี้นะครับ มันถูกออกแบบและติดตั้งมาจากโรงงานนั่นเองมันจึงเข้ากับตัวรถมากๆทีนี้มาดูไฟเลี้ยวกันบ้างไฟเลี้ยวตัวนี้นะด้านบนมันจะเป็นสีเทาแรมโบนะครับหรือว่าเทาโอเพกนั่นแหละสีเดียวกับตัวรถนะพูดง่ายๆมีไฟเลี้ยวแบบ LED มาด้วยโอ้โหเห็นไหมเชื้อเชิญให้เปิดมากๆเลยนะไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นแบบ LED ทั้งหมดเลยนะตัวหมายถึงว่าตรงนี้เด้อ <laughs> ด้านหลังไม่ใช่นะแล้วก็ตัวกระจกตัวนี้นะครับมันจะถูกพับแล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้าเพราะฉะนั้นอย่าไปหักมันเล่นนะสัญลักษณ์ของความเป็นตัวยกสูงนี่ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับกับเจ้าสัญลักษณ์ Highlander ที่เป็นโครเมียมนะครับให้ความหรูหรามากๆนี่ทีนี้ใบปัดน้ำฝนของเขาเนี่ยมันจะเป็นใบปัดน้ำฝนแบบ built-in วิธีการยกนะมันก็จะเหมือนกับที่พี่ต่ายทำให้ดูในคลิปล้างรถเมื่อวานนี่แหละต้องทำแบบนั้นเด้ออย่าไปยกเล่นแบบที่ไม่ได้ทำนะมันจะหักไม่ใช่มันจะหักมันจะมากระเทาะไอ้ตรงนี้นี่ ฟิล์มบานหน้าติดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ FC ถามมาว่าหน้าเท่าไหร่หน้า 60 นะ แล้วก็เสาอากาศก็ออกแบบให้มีความสวยงามรับสัญญาณได้ชัดเจน และฟิล์มด้านข้างเลยครับพี่ต่าย ด้านข้างก็ 80 นะครับนี่ในเกรด Z มีสัญญาณกันขโมยมาให้ด้วย เรียกได้ว่าโอ้โหมันคุ้มค่าจริงๆ โอ้กันศาสตร์นะครับ อันนี้มี FC ถามซื้อมาเยอะมากๆเลยนะกันศาสตร์ตัวนี้พี่ต่ายไปติดที่ไหนกันครับทำไมมันสวยอย่างไรก็ติดที่ศูนย์นี่แหละไม่ได้ติดที่ไหน ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับ ความเป็นอเนกประสงค์ของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ มันดีตรงที่ว่า โอ้โห มันเป็นรถที่นั่งได้ 5 คนเหมือนรถเก๋งแต่มันมีกระบะท้ายขนาดใหญ่ที่สามารถบรรทุกได้เหมือนรถปิกอัพที่เป็นแคปนี่ อันนี้เราก็ดูเลยนะครับว่าเจ้าตัวกระบะอันนี้มันใหญ่มันลึกนะครับ มันทำให้ขนของได้เยอะนั่นเอง แล้วก็กระบะ liner เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อย อันนี้ไม่มีสติกเกอร์มหามงคลให้นะ เพราะว่าไม่ใช่รถของหัวล้านเป็นรถของอีพีเน็กมันตัว ไฟเบรกดวงที่3นะครับก็มีมาให้เรียกได้ว่าพอเบรกทีไรนะครับคันหลังเห็นได้แต่ไกลเป็น 10 กิโลเลยทีเดียวอ้าวอันนี้ดูไม้กันสั่นไฟกระพริบตอกแตกตอกแตกเหมือนแบตจะหมดแต่ไม่เป็นไรมันคงจะสู้ได้จนจบคลิปนะครับ20 นาทีเองแกทนเอาหน่อย ตัวล้อด้านหลังของเขาเนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละเหมือนกับเจ้าตัวด้านหน้านะครับก็จะเป็น Max ลายไม้นะครับเป็นของปี 2022 แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นกระบะเนี่ยเจ้าตัวเบรกด้านหลังมันก็จะเป็นดรัมเบรกนั่นเอง อ้าวระบบการสะเทือนด้านหลังมันจะไม่เหมือนด้านหน้านะ ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นเจ้าตัวแหนบเหนือเพลานะครับนี่เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู นี่ เอาซูมทำไมล่ะ นี่นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวแหนบเหนือเพลานั่นเอง โดยด้านบนมันจะมีเป็นแหนบนะครับ มันมี 3 แผ่นแล้วก็ด้านบนมันจะยาวที่สุดนะ การที่มันยาวที่สุดมันดีตรงที่ว่า มันนิ่มนวลเวลาที่เราวิ่งรถเปล่านะครับ ส่วนเวลาที่เราบรรทุกไอ้เนี่ยด้านล่างเนี่ยสองแผ่นด้านล่างก็จะเป็นตัวรับน้ำหนักนั่นเอง แล้วก็มีเจ้าตัวโช้คมาให้ด้วย ตัวนี้มันให้ความนุ่มหนึบนุ่มหนึบนะ แล้วก็ตัวยางอะไหล่จะมีมาให้นะครับ ยางอะไหล่ตัวนี้เป็น Bridgestone เหมือนกัน แต่ว่าตัวล้อมันเนี่ยจะเป็นตัวล้อกระทะส่วนที่เห็นตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่ท่อหลอดดูดกาแฟ มันเป็นท่อไอเสียนั่นเอง บางคนก็จะไปใส่ท่อมุดกลางต่อท้ายออกหน้าเพลาอะไรเขานะ ก็แล้วแต่จะแต่งไปชอบใครชอบมันนะครับ แล้วก็ตัวด้านท้ายของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ มันก็จะมาพร้อมกับกันชนท้ายแบบ built-in เห็นไหมจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็สัญลักษณ์ของเกรด Z มีมาให้บ่งบอกว่า เฮ้ย ฉันเป็นตัวเกรด Z นะ ฉันไม่ใช่ตัวอื่นนะแกรักความภูมิใจของแกมาก <laughs> แกรักความเป็นแกมาก ตัวไฟท้ายนะครับ มันจะมาพร้อมกับไฟท้ายใหม่ที่ไม่ใช่ใหม่ที่มันจะเป็นสีใหม่ สีมันจะออกรมดำนะครับ มันให้ความสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับมือเปิดท้ายที่มันเป็นโครเมียมมีกล้องมองหลังมาให้ ลองเปิดดูซิ โอ้ เปิดง่ายมากๆ แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย แต่แข็งแรงนะจ๊ะ นี่ปิดโชว์เลย เอาเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูภายในกันบ้างไป